เอาแล้วครึ่งหนึ่งก็ไม่อยากขาวอีกครึ่งหนึ่งคนขอมาให้ขาวก็เลยขาวครึ่งเดียว เป็นยังไงล่ะครับอยากได้หน้าขาว ใจผมไม่อยากขาวแต่มีคนอยากดูหน้าขาวนะครับก็ เลยคนละครึ่งพบกันครึ่งทางนะฮะวันนี้มีคนเฟี้ยวๆดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถุงซิปล็อกปกตินะครับกดฟึบเปิดรูหน่อยนึงเปิดก่อน นะฮะอากาศเข้าไปได้ และนี่คือเหรียญ10ปกติ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือ 1 2เข้าไปแล้วครับในถุง วันนี้นะครับกลเนี่ยเป็นกลค่อนข้างผู้ใหญ่ ขอเช็ดหน้าก่อนเฮีย คือกลเนี่ยเป็นกลค่อนข้างที่จะผู้ใหญ่เลยครับเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งขอมานะครับ คือในแง่ของมายากลเนี่ยบอกว่าใช้ถุงอะไรได้ไหมถุงต่างๆนานาผมพยายามจะบอกว่าใช้ถุงซิปล็อกดีกว่าเพราะว่าจิตวิทยาด้านการเล่นมายากลเนี่ยไม่ใช่หยิบมาแล้วเล่นเลย นะครับเหมือนอย่างเงี้ย เฮ้ยดูนะ เงียบ งง ทำไรมึงทำอะไรถูกต้องเราต้องมีการเกริ่นเราต้องมีการใช้จิตวิทยาในการพูดคุยนำเสนอเล่าเรื่องราว1 2 3 4นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก็ถือว่ายังไม่ดีในการที่จะเล่นนะครับขั้นตอนคือผมจะพูดว่ามีถุงนะครับ ปกติผมเป่าให้อากาศเข้าไป นะครับเมื่ออากาศเข้าถุงก็จะพอง นะครับเราก็จะปิดซีลไว้ ลักษณะถุงที่พองนะครับไม่มีอะไร แล้วผมก็นำเหรียญปกติมา1 2 3ผมก็โยนปุ๊บมันก็ทะลุเข้าไปในถุงได้ จริงๆแล้วมายากลชุดนี้เนี่ยง่ายครับก็คือ กรีดถุง คุณกรีดถุงบางๆนะครับแต่ว่าการนำเสนอเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่บิวเนี่ยคือ ถุงคุณจะพับมาก่อน แล้วก็พูดถึงว่าคุณมีถุงซิปล็อก นะครับ จากนั้นคุณเปิดให้เขาดูว่าทางเข้าคือทางเดียวก็คือข้างบน เมื่อคุณเป่า ให้เอามือรองตรงรอยบากนะครับ หรือคุณเป่าไปเลยก็ได้ ให้ถุงมันพอง ยังไงเสียเนี่ยอากาศยังไม่ออกหรอกแต่ว่าภาษาที่เข้าใจเนี่ยคนจะเข้าใจได้เองว่า มันไม่มีรูรั่วล่ะมันถึงพอง นี่คือภาษาที่ เราต้องนำเสนอก่อนให้เขาเข้าใจนะครับหลังจากนั้นคุณก็เคลี้ยงเหรียญไป ตรงนี้คือเส้น คุณเคลี้ยงเหรียญไปให้อยู่เหนือรอยขาดตึ๊กมันจะกระแทกแล้วก็ไหลลง ทันทีที่ไหลลงคนก็จะเห็นแล้วครับว่าเหรียญมันอยู่คุณก็แค่เปิดจากข้างบน แล้วเทออก แล้วก็พับถุง เก็บใส่กระเป๋า อย่าเสือกไม่ให้ดูแค่นี้เองนะครับ ดำเนินการของการเล่นเนี่ยก็คือการเล่า 1 2 3 4 เป็นขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้มายากลเนี่ย ดูมีเสน่ห์ดูเข้าใจ ไม่ใช่อยู่ดีหยิบมาแล้วเล่นเลย ไม่มีทาง นั่นเป็นแค่ทริคเป็นส่วนหนึ่งศิลปะของมายากลก็คือการนำเสนอการแสดง นะครับ อย่าคิดว่าเฮ้ยซื้อ39 บาทมาเล่นปุ๊บควายหายเป็นไปไม่ได้ คุณต้องเล่า 1 2 3 4 ความสนใจเขาอยู่ตรงไหน ตรงนั้นแหละครับเริ่มเกิดมายากลนะครับฝากไว้นะครับแล้วก็อย่าขออีกเรื่องหน้าขาวนะครับกูย้ำเลยนะครับอย่าขอเรื่องหน้าขาว เพิ่งไปทำหน้ามานะฮะเดี๋ยวเจอกันครับ